ตำหอยทองคำ หอม ชิม แซ่บแซ่บ หอยลงไป หอยทองคำลงไป ชิม ราดซะอีกนิดนึง ได้ที่แล้วครับ ดู ดูนะ อุ้ย สวยงาม ตำหอยทองคำ ดูครับ แซ่บแซ่บ โอ้ ตำหอยทองคำ สูตรผีปอบบอก แซ่บ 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 หอยทองคำ สูตรผีปอบบอก เฮ้ย แซ่บเลยครับ แซ่บแซ่บ คำใหญ่ๆ เลย หอย ครับ เข้ากัน เข้ากัน แซ่บๆ รสชาติหอย รสชาติของหอยมันนุ่ม ดูครับ หอยไหม กินได้หมดเด้ จิ้มน้ำซะแล้ว เข้ากันดีครับ แซ่บ ตำหอยทองคำ ส้มตำ มีที่นี่ที่เดียว แซ่บ ถึงใจครับ